อ๋อ สวัสดีค่ะ มัน สาวหนองคายในเยอรมันนะคะ มาดูต้นกะเพรากันนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า เพิ่งลองปลูกนะคะปีนี้ ดูค่ะผลผลิตยังได้แค่นี้อยู่เลย อีกเดือนเดียว อีกหนึ่งเดือนนะคะ หน้าร้อนก็จะหมดไปแล้วดูเลยค่ะ <sighs> สงสัยปีนี้คงไม่ได้กินนะคะ ผลผลิตเราปีนี้ทำไมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดู สวนผักเรานะคะ ที่สวยสุดๆก็จะเป็นนี่ค่ะ โอ้แดดอะ นี่ค่ะ ไปบ้านเราก็จะเรียกสะระแหน่นะคะ สะระแหน่นี่ก็จะเป็นพวกผักของเยอรมันนะคะ นี่ก็จะเป็นผักเยอรมัน ผักเยอรมัน ผักแพรว หนึ่งกอแค่นี้ค่ะ ผักชีไปเรื่อยค่ะ ผักบุ้งแล้วก็มีแตง แมงลักนะคะ แมงลักบ้านเราหรือภาษาหนองคนหนองคายก็จะเรียกว่า ผักอีตู่ อันนี้ก็จะเป็นอนานัสเคียชัน คือดีมาก หอมมาก อร่อยมาก ต้นพริกนะคะ แล้วก็เพปริกานะคะ พริกหยวก สวยมากค่ะ แต่ว่าสวยแต่ใบ ก็จะมีพักๆหนึ่งก็จะมีออกมาแล้ว เป็นดอกนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกพริกนะคะ นี่สามสี่ต้นนี้ก็จะเป็นพริกหยวกค่ะ ก็จะมีออกมาแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังไม่เยอะ แต่ว่าพวกพริกอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแค่นี้ ส่วนนี่ก็คือมะเขือเปราะนะคะ นี่คือมะเขือเปราะ ไม่คงไม่ได้กินค่ะปีนี้ นี่ก็จะเป็นใบโหระพา ใบโหระพาก็ขึ้นแค่สองต้นเองนะคะ นี่ค่ะ กำลังสวย ปีนี้อากาศไม่ค่อยดีค่ะ ก็เลยไม่ได้ผลผลิตอะไรเยอะ นี่ไข่ก้อนนึง นี่ก็จะเป็นสลัดนะคะ นี่ค่ะ สวนผักเล็กๆของเราในเยอรมันนะคะ สาวNongkhaiในเยอรมัน นี่ก็จะเป็นมันฝรั่งมีหนึ่งต้นแล้วก็ ตะไคร้อีกหนึ่งกอ ดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะพริกหยวกก็จะมีออกดอกแล้ว นี่เห็นไหมเห็นกันไหม แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะคะอีกหนึ่งเดือน นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวบ้านเรานะคะ แค่นี้จริงๆ ถ้าไม่ได้กินก็ ลงใหม่ปีหน้านะคะนี่ก็ ชุดแรกหมดไปแล้วอันนี้ชุดสองนะคะ ผักชีลาว มีเสียงรถด้วย นี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง มุมนี้คือดีมากก็คือสตรอเบอรี่นะคะแต่ว่า หมดฤดูไปแล้วสตรอเบอรี่ก็คือนี่ค่ะ ต้นสตรอเบอรี่ก็คือ สวยมาก เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะคะหลังจากที่พริกเรา ให้ผลผลิตแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ